กำลังกด
เผย เอฟ ซี คอมเมนต์อะไร
เผยเผยเรื่องอะไรเผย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 
มี เอฟ ซี เอฟ ซี แกก็น่ารักแกพูดดีเลย
พูดดีว่า
คอมเมนต์ดีเลย
อ่าคอมเมนต์ว่า
มันว่า
ขอบคุณ เอฟซีเหรอ
อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนพี่ก่อนก่อนจะบอกว่าคอมเมนต์เรื่องอะไรพี่ได้ได้อ่านคอมเมนต์นี้แล้วพี่รู้สึกยังไงขั้นแรกที่ที่ที่
เรื่อง รู้สึกรู้สึกฮา
ฮะ
ฮา
ฮา
ฮาระดับ สมมุติว่าห้าดาวนี้พี่ให้กี่ดาว
ห้าดาวเลย
ห้าดาวเลยเต็มห้าดาว
อืม คืออะไรนี้ก็คำคำหัวเราะไปเลย
คำคำเนาะหัวเราะ
อืมเรา
พอจะบอกได้ยังหรือว่า
ไม่แต่แล้วเห็นเราทำงานดีไง
ทำงานดีและเอฟซีก็คอมเมนต์ชมมา
เออเราก็ทำงานเออ ทีมงานเราทำงานดีเป็นทีมงานดี
อ่าอ่า
เขาเขาว่าจะจะเลี้ยง
จะเลี้ยงข้าว
เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวแหละ
เหรอ อ๋อ
จะเลี้ยงที่บ้านกำนันอะ
บัตร
ไม่ไปนะไม่ไป
บ้านกำนันครับผมแต่เลย ผมบอกไม่ไปไม่ไปผมผมฮาเลยเห็นคลิปเดียวเอาโอ้โหคอมเมนต์ถูกใจมากเลยครับผม
คือช่วงนี้ไม่หิว
โอ้โหนั่นแหละ บอกฟ้าบอกคือเกเห็นเราทำงานดีไงก็
คือ ก็เลย ปฏิเสธไปก็เลยจะบอกว่ามันน่าเกลียดไปไหมที่ปฏิเสธ
มามันไกลมันไกลไกลเกินเราเราไม่ไปไปเออจะบอกจะเลี้ยงจะเลี้ยงที่
เอาไกลเกินเนาะ
บ้านบ้านกำนันกำนันเลยนะ ชื่อรู้
อย่าไปเอ่ยชื่อ
เออกำนัน
กำนันแถวนครปฐม
อะไรที่เขาโทรมาที่กำลังมีฮิตอ่ะนะครับไอ้เนี่ย
เออ
ก็ขอบคุณแล้วที่เชิญแต่ผมไม่ได้ไปนะ
ครับผม นะพวกเราไม่ว่างเนาะ
พอติดงาน
นะ
ช่วยเหลือสังคมอยู่นะครับผม
โอ้อ่ะก็
นะครับก็คุยสนุกกันเนาะ
ดีใจนะครับมีคนเชิญไปทานข้าว
ก็ดีใจนะครับก็แต่คงไม่ได้ไปครับมันไกลไอ้ทีนะ
แต่เราขอเสียมารยาทนะครับไม่ไม่ไปดีกว่า
ใช่จะขอขอ ขอขอขอครั้งหนึ่ง
อืม
ที่ไม่ทำตาม เอฟ ซี ครับผมอ่านะครับ
อ่ะหยอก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 
ก็สนุกหานะก็ขอบคุณครับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กับกำลังใจพวกเราพวกผมนะครับผม
ครับผม ขอบคุณทุกๆท่าน
ใช่นะครับ คือเราก็
อืม
ไม่เครียดนะครับทำสนุกไปเรื่อยนะนะ
ตอนนี้เริ่มเครียดแล้วตอนนี้มีคนพาไปกินข้าวนี่เครียดแล้วตอนนี้
แล้ว ใช่แล้ว จะไปหรือเปล่าไปดีเปล่าวะ
ไม่เอาแล้ว
เออนะครับผม แต่แต่ข่าวดังมากนะดังมากเลย
ไม่ดังหรอก
ดังดังมาก ทุก
ถอด
คือใน Facebook อะไร Facebook ของอะไรเขาเรียกอะไรที่มีวิดีโอใน Facebook อ่ะเขาเรียกอะไร
โอ้เยอะแยะ
ไม่ใช่มันมีช่องไม่รู้ WhatsApp อ่ะ WhatsApp
หึ
อะไร
WhatsApp
อะไรคือ WhatsApp
อะ
ไอซีเขียวๆนะ
เออ WhatsApp นั่นแหละ
เอาพี่เล่น WhatsApp ด้วยเหรอ
โอ้โหผมอินอินสตาแกรม
ฮะ
พวก
WhatsApp คนไทยเขาไม่เล่นนะ
WhatsApp นะต่างประเทศนะเขาเล่นกันนี่
อะ ไม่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 ใช่ว่าเอฟเอาเรียกว่าในในวีโอวีโอใน
<laughs>
Facebook อ่ะ วีโอสาธารณะใน Facebook อ่ะอะ
Messenger Messenger
ก่อนกูรู้ไม่เจอใครไม่รู้ล่ะ
ไลน์
ไม่ใช่มัน
ไลน์เปล่า
TikTok ปะ
ใน Facebook
TikTok TikTok สิเนี่ยอ๋อเข้า Facebook เลยมันมีอยู่
อ่ะ
ริวริว
รีมาดาวแล้ว
คลิปริวเหรอ
มันมีไอ้ดู
เข้า Facebook ไม่เอา
เออนี่
เออเออ
วอตวอตนั่นปะ
นี่มันอยู่ที่วีโอเนี่ยตรงนี้นี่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 เรียกอะไรนะ
ดูเลย
ไม่ใช่
วิดีโอ
มันมันมีชื่ออะไรชื่ออะไร
วอตเนี่ยสักอย่างเนี่ย
วอต
ผมชอบนี่ชอบดูตัวนี้ผมชอบดูทุกวันอ่ะตัวนี้มันข่าวมันดี
เหรอ ไอ้หน้าเนี้ย
เออหน้าตัวเนี้ยมันจะมีวีโอ
หน้า
หน้าข่าวหน้าข่าว
หน้าวิดีโอหน้า
ฟีด
เออ
วิดีโอเนี่ย
วีโอของ
ฟีดข่าวเหรอ
อืม
มันคืออะไรก้าว
ไม่ใช่
นี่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 ตรงนี้
มันหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งวิดีโอเลยนะ
อ๋อหน้าดู
เออ
ตรงมา
วิดีโอ
ของเฟซบุ๊กผมชอบดู
เออใช่หน้า
อ
ตัวนี้ไง
ดูวิดีโอ๋
อ
ไปมีข่าวแบบอัปเดต เร็วดีอ่ะ นั่นไหนมีนั่นนะทำตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็นั่งพักรีแลกซ์นะทุกท่านก็คุยกัน
ผมก็ทำมาตั้งนาน
แต่ก็ไม่ได้ดู
สนุกสนานโซเล่ไปนะครับน้องๆก็พักผ่อนนะพักผ่อนด้วยกันนะครับ
เออ
ผมก็มีคนที่เขาทำเพจเขาดูในนี่แหละ
ใช่ ก็
เอาเป็นว่าเราปฏิเสธ
ไม่ไปทำไมไปพี่นะขอโทษนะครับผมที่ไม่ได้ไป
<laughs>
แต่ก็แย่แย่นะผมก็ฮาผมเห็นเอาคำผมขำเลยครับผม
ครับผม เอา
ผมตั้งชื่อเพราะว่าเห็นคอมเมนต์นี้แล้วผมหนักใจมากนะครับผม
จะทำยังไงดีขออภัยที่ปฏิเสธ
เอ่อขอไปที่ทำตามคลิปคอมเมนต์นี้ไม่ได้
อ่า
นี่นะครับผมก็ตั้งชื่อคลิปนี้นะชื่อคลิปเลยนะครับผม
จะตั้งชื่อเรื่องแบบนี้ อ๋อ
อ่าเผื่อว่า เอฟ ซี เห็นจะสะดุดตาเข้าไปชมเนาะ
ครับผม
ก่อนชมก็ กดข้ามโฆษณาแล้วก็ดูสักหน่อยเนาะสักหน่อยจะดีเผื่อว่าจะมีค่าขนมค่าข้าวต้มนะสิ้นเดือนนะ เอฟ ซี นะ
ใกล้แล้ว
เดี๋ยว วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่าโอเค
สิบเอ็ดแล้วเหรอ
อืมเหลือเหลืออีกสิบกว่าวัน
ก็ตายแล้ว อืม
อ่ะเดี๋ยวเราก็ ลงคลิปลงเราก็จะลงลุยทำต่อนะทีนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเผยว่าเด็กจะได้เข้านอนวันไหนเผย
เอามีเผยอีก
มีเผยมีเผยเผย
มีเผยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าผมมีชื่อคลิปแล้วไง
อ๋อ
เออมันทำซ้ำกันมันจะ
เผย
เออคลิปหน้ามีเผย
คลิปหน้า
อืมมี <laughs> คลิปหน้ามีเผยเด็กจะเข้านอนได้วันไหน
อ๋อ
ดูคลิปหน้านะจะรับรองว่าลุ้นระทึกพร้อมกัน
อืม
นะครับ เอฟ ซี
อืม โอเค
อ่าก็
กว่าจะแปดเนาะ
นานจังเลย เอฟ ซี นะ
ไป
ไปไหน
ผมไปแย่รูสายไฟให้เจ้าก่อนมา
เย่ก็เย่เถอะ
แย่ก่อนมา แล้วเดี๋ยวเรา
โอเคนะคลิปนี้ดูแปดนี่นะ
รอรอก่อนจะได้ตัวนี้จะได้ขึ้น
อ๋อช่วยเอ็กซ์ก่อนนะขึ้นไปซะ ไหน
เฮ้ยตัวนี้เจาะมาได้นี่
ไงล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 งใช่ไหม
เดี๋ยว ฮะ
ลงลงตรงไม่ได้เดี๋ยวจอทีหลังขึ้นทีหลังได้ไม่ยากหรอกขึ้นได้อยู่
ไม่ถึง อืมเนาะ
อ่าคอยเย่ทีหลัง
เออเอออ่ะตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้ท่านนี่
ใช่ก็เหลืออีก สองแผ่นกว่าเออแผ่นแผ่นกว่า
สองแผ่นกว่า อืม
น่าเซ็ตเนี่ยวันนี้เซ็ตเนี่ยแหละนะครับ
ใช่ยืนยันการันตีแล้ว
ก็ว่าให้ทำความสะอาดเคลียร์พื้นนะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยพี่เบา
เคลียร์พื้นแล้วคลิปหน้าเผยว่าจะเข้านอนได้ไหม
เอามามาเราลื้อนั่งร้านตัวนี้ก่อนกระเทือนแล้วนี่
เออ มันไม่เปลี่ยนแล้วเนาะ
แต่ไปเถอะค่อยลื้อผู้เดียวค่อยจะได้
อ่าเดี๋ยวผมดูให้ทุกคน
ทุกท่านเดี๋ยวผมจะลื้อ
วันนี้เผยความจริง
เผยความจริงมีคนพาไปกินข้าว
เดี๋ยวตั้งชื่อเลยมันหลายชื่อเลย
อย่าไปเลย
จะให้น้องปอนเป็นคนสัมภาษณ์ภาคให้นะทุกท่าน
คือเราพูดความจริงนะเราไม่พูดจอเยนะความจริงนั่นแหละ
ความจริงพูดง่าย โกหกก็พูดยาก
คือหน้าจออาจจะอลังการไปบ้างครับผมก็มีบ้างเลย ถ้าทำแบบไม่อลังการก็มีใครมา
เอาเอาไปไหนอะพี่เอก
หืม
ดูเนาะ
เอาไปไหนอะ
เอาเก็บ
เนาะ
อืมเออเก็บเกียร์เนาะ
เอาเก้ามาเก็บ
ไอ้เก้าเก็บไอ้เก้า
ไอ้เงา
ไอ้เก้าของนี้
ไอ้เงาไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนคนละคนคนละคน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
คนละคนแล้ว
ไปเอาของเขา
เออเออโอ้เขามีเขาเนาะ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณด่าแล้ว
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
มั่วเลยเจ้านี่
โอ้ตายแล้วโทษที ไอ้เก้าของนี้
เดี๋ยว
ติดติดเหลือเปล่าวะ
ไหน
เมื่อกี้เนี่ย
อะไร
เก้าของนี้อ่ะ
เอาติดเลยเนาะมาเก็บติดเลย
นึกว่าติดติดลิขสิทธิ์ไหม
ก็ เก้าของไอ้บักไอ้บอกบ่แม่น
อ่า
ก้าไว้ข้างนอก
เอาไป
ไว้ไหนแล้วพี่
เอานอนแล้วจะเริ่มแล้ว
อ่ะโอเคลุย
นี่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 
โอเคลุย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 
ไอ้ก้าว
โอ้โหปวดขาเลยลุกขึ้น My God
โอ้หนักเลย แรงมากเลย
อะไรอะไร
โอ้น้ำไหลเป็นลิตรเลยอ่ะ
น้ำเหรอ
น้ำไหลเป็นลิตรเลยอ่ะ
น้ำในนั่งร้าน
สุดยอดสุดยอด น้ำอยู่ในนั่งร้านอ่ะเทออกเป็นลิตรเลย
เหรอ
โอ้
ขอเสียง
ถึงว่าหนักเลย
โอ้เอา
ว่ายกมาหนักปึ๊บเลย
ขอเก็บนั่งร้านก่อนฮะทุกท่าน
อืมสุดยอดเลยเป๊ปซี่
อืม
มาเก็บงานให้โอเคผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอครับรอ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่ง
สวัสดีครับ
อุ๊บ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 ระวังล้มระวังล้ม
จากที่เรา ขึ้นไปเสริมไม้เนาะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม หลังจากที่เราขึ้นไปเสริมไม้เมื่อกี้
ปะเมียมาเลย
ด้าน
ปะเมียมาเลยอายอู้เพชรมาหรือเปล่า
เอฟ ซี คอมเมนต์แบบนี้ ผมคงทำให้ไม่ได้คิดหนักมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ คนหล่อมาแล้ว
แล้วก็พร้อมไปเปลี่ยน
เปลี่ยนชุดก่อนมึงเพชรมาแล้ว
แล้วนะคะทุกคนนะ
<coughs> เอาเดี๋ยวระหว่างนี้ก็
ทำงานกันต่อเลย
นะ
เดี๋ยวส่งให้ไป
มาไอ้ก้าววางวางแล้วก็มานี่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกท่านเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้เราครับ
เอามายังนะ เอามายังนะ
<coughs> โอ้ยเจ็บคอเว้ย
เฮ้ยกับทีมงาน
ขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็จะทำการขึ้นไป
ดีดีดีด
ใส่ฝ้าให้มันเสร็จนะคะทุกคน
ี